กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พัฒนาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้อยู่ดีกินดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2566 พันเอกยอดธง สำราญ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมโค ออกให้บริการผสมเทียมโค และปฏิบัติการด้านการปศุสัตว์ โดยประชาสัมพันธ์ แนะนำให้ความรู้พื้นฐานในเรื่องสายพันธุ์โคนทพ.ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน1ราย คือ นายสายพันธ์ ล่าศักดิ์ ณ บ้านดงเมืองหมู่ 9 ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อลดความเสี่ยงต่อการรับและแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ในวันเดียวกัน พันเอกสันทัศน์ชำนาญเวช ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ประจำสถานีผสมเทียมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 ออกให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยการผสมเทียมโคให้เกษตรกรจำนวน 6 ราย ทำการรักษาฉีดยาบำรุงโคจำนวน 3 ราย การติดตามลูกโคเกิด 4 ราย พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์การลดภาวะฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 และแจ้งเตือนแนวทางป้องกันเหตุวาตภัย ที่จังหวัดหนองคาย พันเอกณัฐฐาภูมินิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้บริการผสมเทียมโคพันธุ์บรามัน ในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ให้แก่เกษตรกร พร้อมกันนี้ได้แนะนำประชาสัมพันธ์ ข้อมูลสายพันธุ์โค และการผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งนทพ.สร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อพัฒนาเกษตรกรไทยให้ยั่งยืน
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส